สวัสดีครับยินดีต้อนรับเพื่อนๆทุกคนนะครับ เข้าสู่ช่อง Free Day นะครับวันนี้ก็พามาดูแปลงเมลอนนะครับที่ ได้ปลูกเอาไว้นะครับพอดีมีเวลาว่างช่วงปีใหม่นะครับ อ่าแล้วก็เลยมาถ่ายคลิปให้ดูนะครับ ก็ ตอนนี้ก็อายุหนึ่งเดือนแล้วเพิ่งจะผสมเกสรนะครับ ต้นสูงๆนี่ก็เป็น พันธุ์เนื้อกรอบนะอันนี้เป็นต้นเล็กๆนี่ก็เป็นพันธุ์ เนื้อนุ่มนะครับก็วันนี้ก็พามาดูนะครับแล้วก็มาทำความสะอาดโรงเรือน นะครับเพราะว่าเราได้ทำการเด็ดดอกมันออกไป ครับก็ผสมเกสรไปแล้วนะครับ นี่ก็เริ่มมี เริ่มลูกเริ่มโตแล้วเนาะเห็นไหม นี่ นะครับ อ่าโรงเรือนนี้ ทำเองนะครับ ก็ ทำเอาแบบ มั่วๆครับ เอาตามที่เรา อ่าเข้าใจนะครับแล้วก็ทำมันออกมา ขนาด โรงเรือนก็สองคูณสี่เมตรนะครับ คลุมด้วย ผ้าใบหนึ่งร้อยห้าสิบไมครอนแล้วก็ มุ้งตะข่าย ตาสามสิบสองนะครับ ปัญหาที่เจอ ตอนนี้ก็คือพวกแขนงกุดนะครับเพราะว่าหน้าหนาวแดด ไม่ค่อยเยอะนะครับแล้วก็ ผมไม่ได้มีเวลามาปรับ อี ซี ขึ้นลงบ่อยๆนะครับเพราะต้องทำงานประจำก็เลยแขนงก็เลยกุด แล้วก็ต้นเล็กนะครับ แล้วก็เป็นไวรัสต้นนู้นเป็นไวรัสนะครับต้นที่สอง ต้นนี้เป็นไวรัส แล้วจากพวกเพลี้ยไฟแล้วก็แมงวีขาวแมงวีขาวเยอะมากนะครับ ทำให้มากัดใบทำให้ใบมันหงิกนะครับ ครบเลยนะครับปัญหา แล้วก็ต้นนี้เหมือนจะเป็นรา ไม่แน่ใจว่าเป็นแบคทีเรียหรือว่าเป็น ราสนิม นะครับ ใบเสีย ก็ลูกก็เริ่มโตแล้วเหมือนกันเดี๋ยวค่อยมาคัดลูกกันทีหลัง แล้วก็ผมจะผสมพรุ่งนี้เป็นวันสุดท้ายครับจะผสมห้าวัน แล้วก็จะปล่อยลูกโตนะ ประมาณนี้ครับ ก็เดี๋ยวผมมาอัปเดตให้ชมนะครับถ้ามีเวลา ว่างนะครับเพราะว่า งานประจำไม่ค่อยมีเวลา เลิกงานก็ดึกดื่นแล้วถ่ายคลิปมันก็เลย เอ่อไม่ ไม่มีแสงที่จะถ่ายนะครับ ให้ดูต้นที่เป็นไวรัส ดอกจะแบบ นะครับ ดอกมัน ไม่ดีเลยนะครับเป็นไวรัสใบ เอ่อ เสียไปเลยนะครับ ดอกก็กุดแขนงกุด แล้วก็ดอกไม่สมบูรณ์ด้วยครับ เทียบกับต้นที่ไม่ได้เป็นไวรัสเนี่ย ดอกใหญ่สมบูรณ์ดี นะครับ ดอกใหญ่ ไม่อยากถอนทิ้งนะครับ ก็เดี๋ยว ลองรักษาดูก่อน ถ้าหายก็ ก็ดี ถ้าไม่หายก็ ไม่หายก็ไม่หาย โอเคครับ ก็ มากวาดโรงเรือนนะครับ เพื่อไม่ให้ไอ้ดอกพวกนี้มัน ไป โดนความชื้นแล้วเป็นเชื้อราเนาะ อันนี้ก็เป็นพันธุ์เนื้อนุ่ม ดูแขนง กุด กุดหมดเลย เพราะว่าผมเดิน อี ซี มันหน้าหนาวไม่ค่อยมีแดด ถ้าเดิน อี ซี สูงไปหรือต่ำไปมันก็ ทำให้แขนงกุด ได้รับแสงน้อยมันก็ทำให้แขนงกุดได้เหมือนกัน ไม่รู้นะครับ เท่าที่ศึกษามาเนาะ ก็เลย ไม่มีเวลามาปรับ อี ซี ขึ้นลงเลยนะครับ มันก็เลยทำให้ เอ่อ เจอปัญหาพวกนี้ได้นะครับ ก็เดี๋ยวดูกันต่อไปนะครับ ยังไม่ท้อตอนนี้นะ เดี๋ยว จะมาอัปเดต ถ้าว่าง <laughs> ต้องบอกก่อนถ้าว่าง ถ้าว่างจะมาอัปเดตให้ ให้ชมกันนะครับ โอเค สำหรับวันนี้ก็เดี๋ยว ประมาณนี้เนาะ สูงละ เมลอนเรา ก็พอได้กินได้แจกจ่าย ให้กับ เอ่อ พี่ๆที่ เอ่อ รู้จักเนี่ยครับ อันนี้ก็ปลูกกินนะครับ ก็ไม่ได้ ไม่ได้ขาย แต่ว่าก็บางทีก็มีพี่ๆเขาก็ ซื้อไปอะไรเงี้ย ก็ ก็ ก็แบ่งๆกันไป ลูกสองลูก ส่วนใหญ่ก็จะแจกเนี่ยครับ คนที่ทำงาน คนรู้จักอย่างนี้แหละ โอเคครับ ก็สำหรับวันนี้ก็เดี๋ยวขอตัวลาไปก่อนนะครับ แล้วก็ เอ่อ ครั้งหน้าน่าจะคัดลูกแหละ ถ้าว่าง เด็ดยอดอะไรเงี้ย โอเคครับ